ดวงจิตมีดวงเดียวท่องเที่ยวไป ที่บอกว่า แปดสิบเก้า ดวง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวง เป็นอาการหรืออารมณ์ของจิต ดวงจิตจริงมีดวงเดียว หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง มีลูกศิษย์ท่านหนึ่ง ถามหลวงพ่อว่า จิตเรานี้มีกี่ดวง หลวงพ่อบอกว่ามีจิตมีดวงเดียว ของข้ามันมีดวงเดียวนี่นะ พ่อให้มาดวงเดียว เขาบอกผิดตำรา ถามตำราของแกนะมีกี่ดวง เขาบอกว่าอย่างน้อยก็แปดสิบอย่าง พิสดารก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบกว่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า เอกะจรังจิตตัง จิตดวงเดียวเที่ยวไป ไอ้ที่บอกเป็นหลายดวง ก็คืออารมณ์เข้ามาสิงจิตอยู่ อย่างจิตนี้มีอารมณ์โกรธ จิตมีความโลภ จิตมีความหลง ใช่ไหม จิตมีความรัก อารมณ์ของจิตก็ต่างกันไป นั่นมันเป็นอารมณ์ไม่ใช่ดวงจิต ดวงจิตจริงมันเป็นดวงเดียว และไอ้ที่มาเกิดก็มาดวงเดียว ตายแล้วก็ไปดวงเดียว หลวงพ่อบอกว่า ไอ้พวกนั้นที่มันหลายดวงนะ มันต้องเกิดหลายอย่าง เกิดเป็นคนบ้าง เกิดเป็นหมาบ้าง เกิดเป็นนกบ้าง อะไรบ้าง ความจริงพระฎีกาจารย์น่ะ ท่านอธิบายไว้เพื่อความเข้าใจง่าย ทีนี้ไอ้คนเบื้องหลังไม่เข้าใจตามท่าน ความจริงจิตน่ะ มันดวงเดียวเหมือนน้ำใสๆใส่แก้ว ถ้าสีแดงใส่เข้าไป ไอ้น้ำนั่นน่ะออกเป็นสีแดง ถ้าสีเขียวใส่น้ำเข้าไปก็เป็นสีเขียว ไอ้นั่นน้ำเปลี่ยนสีไป เพราะใส่สีเข้าไป จริงๆแล้วน้ำมันใส แก้วมันใส และที่เราทำเวลานี้เราทำเพื่อให้จิตใสตามเดิม ถ้าจิตใสตามเดิมก็ไปนิพพานได้ เมื่อก่อนนี้มันใสเหมือนกันนะ แต่มันใสไม่มีประกายพรึก จึงต้องเวียนว่ายตายเกิดใช่ไหม สรุปแล้วดวงจิตจริงมีดวงเดียว ที่บอกว่ามี เก้าสิบแปด ดวงบ้าง โดยพิสดาร หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงบ้าง นั่นมันเป็นอารมณ์ของจิต ไม่ใช่ตัวดวงจิต ดวงจิตจริงมันดวงเดียว พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เอกจรังจิตตัง จิตดวงเดียวเที่ยวไป จิตที่มีดวงเดียวนี้คือจิตสังขารที่เป็นประภัสสร ความประภัสสรมันเสื่อมไป เราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ ใน สามสิบเอ็ด ภพภูมิ แต่เราต้องดับและละลายดวงจิตประภัสสรดวงเดียวท่องเที่ยวไปดวงนี้ไปก่อน จิตจึงจะได้จิตอีกตัวหนึ่งออกมา คือจิตนิพพาน หรือนิพพานนั่นเอง วิธีรักษาโรคทุกข์ทั้งปวงให้หมดไป ทำได้วิธีเดียว คือทำอย่างไรก็แล้วแต่ ให้จิตนั้นต้องว่าง จากการคิดนึกปรุงแต่ง ด้วยกิเลสตัณหาตลอดไป อธิบายว่า หนึ่ง ทำให้จิตว่างตลอดกาล โดยการทำสมาธิ หรือสมถกรรมฐาน จนบรรจุ เจโตวิมุตติ ที่ไม่กำเริบอีกเลย ผู้ที่ทำวิธีจิตว่างตลอดกาลวิธีนี้ หรือบรรลุธรรมเป็นอรหันต์วิธีนี้ ที่เรารู้จักกันดีที่สุด คือพระพุทธเจ้านามว่า พระศิวะหรือพระอิศวร ซึ่งเป็นราชาแห่งสมาธิ สอง ทำให้จิตว่างตลอดกาล โดยการทำสมถะแค่ฌานหนึ่งหรือฌานสอง นอกนั้นทำวิปัสสนา หรือสติปัฏฐานสี่ ผู้ที่บรรลุธรรมจิตว่าง จากกิเลสตัณหา ว่างจากทุกวิธีนี้ จะเป็นอรหันต์สุขวิปัสสโก ไม่มีอภิญญาหนึ่งถึงห้าเลย มีแต่อภิญญาหก หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างเดียว เพราะการทำสมาธิ หรือสมถกรรมฐานเท่านั้น จึงจะเกิดอภิญญาห้าอย่างได้ และด้วยเหตุนี้ในปฐมสังคายนา จึงไม่มีใครเชิญพระอรหันต์สุขวิปัสสโกเข้าร่วม เนื่องจากท่านไม่มีความสามารถอย่างอื่นเลย มีแต่ความสามารถเฉพาะทำให้จิตหลุดพ้นจากกิเลสตัณหาเท่านั้น สาม ทำให้จิตว่างตลอดกาล โดยการทำสมถกรรมฐาน ควบวิปัสสนากรรมฐาน พระอรหันต์ทุกประเภท ยกเว้นสุขวิปัสสโก จะใช้วิธีนี้กันทั้งนั้น สี่ ทำให้จิตว่างตลอดกาล โดยการทำบุญและทำสมถกรรมฐาน ควบวิปัสสนากรรมฐาน แล้วอุทิศกุศลให้บรรดาเจ้ากรรมนายเวร ที่ตามรังควานในชาตินี้ เมื่อเจ้ากรรมนายเวรที่ตามรังควานในชาตินี้ เราใช้หนี้กรรมให้พวกเขาทุกดวงแล้ว จิตมันก็ต้องว่างอยู่ เพราะเจ้ากรรมนายเวรในชาติต่อไป ยังเข้ามาไม่ได้ เพราะเราเข้านิพพาน หรือเป็นพระอรหันต์ไปก่อนในชาตินี้ กรรมที่เหลือที่ต้องชดใช้ในชาติต่อไป จึงกลายเป็นอโหสิกรรมไปโดยปริยาย อันหนึ่ง หลวงปู่เทพโลกอุดร และพระอริยวังโส ท่านต่ออายุได้นานถึงกว่า สองพัน ปี เพราะท่านเพียรพยายามอย่างมาก ใช้อิทธิบาทสี่ แผ่เมตตาอุทิศกุศล จากกรรมฐานของท่าน ชดใช้หนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรในชาติต่อๆไปด้วย ไม่ใช่ เฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ตามรังควาน ในชาตินี้เท่านั้น เจ้ากรรมนายเวรของท่านในชาติต่อๆไป จึงอนุญาตให้ท่าน ได้ใช้กายมนุษย์เดิมในชาตินี้ต่อไปเรื่อยๆท่านจึงไม่ตาย ไม่ต้องไปดูดเลือดใครต่ออายุด้วย พระอรหันต์ที่ทำบุญทำทานด้วยวัตถุ และด้วยกรรมฐานมากๆแม้ท่านจะเข้านิพพานไปแล้ว ส่วนใหญ่ จะไม่ละลายและไม่ทิ้งอามิสมานกายหรือกายทิพย์มนุษย์ของท่านไปเปล่าๆ แต่จะส่งอนิสมานกายหรือกายทิพย์มนุษย์ ของท่านลงมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เช่นเจ้าแม่กวนอิม ที่ชื่อพันวดีศรีโสภาค ที่ส่งอาทิสมานกาย ของท่านลงมาเกิดเป็นพระนางจามเทวี พระศรีสุริโยไทยพระนางเรือล่ม โดยเหตุนี้ต้องการช่วยชาติบ้านเมือง ในยามวิกฤต ที่มาของอายุพุทธศาสนา ห้าพัน ปี แต่อย่าไปเกิดในช่วงหลัง ปีพุทธศักราช สามพันสองร้อยห้าสิบ ดีกว่า การเกิดช่วงหลังปีพุทธศักราช สามพันสองร้อยห้าสิบ แม้ว่าช่วงนั้น ผ่านยุคมหาสงครามกวาดล้างชาวโลก ประมาณปีพุทธศักราช สามพัน ไปแล้ว แต่ชาวโลกก็ยังต้องเผชิญกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ต่อไป เพราะกัมมันตรังภาพรังสี ยังคงปกคลุมทั่วโลกไปอีกนานหลายร้อยปี ผู้คนยังคงตายเพราะกินอาหารที่มี กัมมันตภาพรังสีไปเรื่อยๆ ทำให้สุดท้ายประชากรของโลก ลดเหลือลงไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านคน จากที่เคยมี หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ล้านคน เพราะอย่างนี้การเกิดในช่วงนั้น จึงเสี่ยงจากการลงสู่อบายภูมิ บางคนบอกว่า บารมีของพระพุทธเจ้าโคดม ยังคงปกป้องรักษาพุทธศาสนาในสามโลกอยู่ไป อีกไม่น้อยกว่า ห้าพัน ปี ใช่ แต่บารมีของพระพุทธเจ้า แค่ปกป้องรักษาพุทธศาสนาเท่านั้น ไม่ได้ปกป้องมนุษย์ที่ทำแต่บาปอกุศล เราต้องช่วยตนเองด้วยการรักษาศีล ทำทาน ทำสมาธิ แต่ในสภาวะที่อาหารปลอดเชื้อกัมมันตภาพรังสี หาได้ยากมาก ผู้คนที่เหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านคน ก็จะคงรักษาศีล ทำทาน ทำสมาธิ คงลำบากน่าดู และคนที่ไปเกิดหลังปีพุทธศักราช สามพันสองร้อยห้าสิบ พ้นจากอบายภูมิไปได้ ก็นับว่าเก่งมากแล้ว อันหนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน มีอายุ ห้าพัน ปี แต่ศาสนาพุทธของพระองค์โคตมะพุทธเจ้า จะมีอายุเพียง สองพันห้าร้อย ปีเท่านั้น ต่อมาพระอานนท์ได้ทูลถาม ว่าเหตุใดพระองค์ จึงไม่ให้พระศาสนาดำรงอยู่ จนครบ ห้าพัน ปี ดังพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แล้วผู้ใดเล่าจะเป็นผู้ดูแลพระศาสนา พระอานนท์จึงทูลว่า ขอให้พระภิกษุสงฆ์สามเณร ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ผู้เป็นพุทธบริษัท เป็นผู้ดูแล และบำรุงรักษาพุทธศาสนากึ่งหนึ่ง เป็นเวลา สองพันห้าร้อย ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาต แล้วทรงถามว่าใครจะขออะไรบ้าง ปวงเทพทั้งหลายทุกเหล่าชั้น อันได้แก่พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ เหล่าเทพเทวาทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันกราบทูลว่า ขอให้ปวงเทพได้ดูแล และบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตอีก แล้วทรงถามต่อไปว่า ใครจะขออะไรอีก เหล่าพญาครุฑคนทันนาคราชท้าวกุเวร กินนอนกินนารี และพูดผีปีศาจจึงกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ขอพวกเขาดูแลรักษาอายุพระศาสนาอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปี จนกว่าพระศาสนาจะค่อยๆเรียวเล็กลงไป นี่คือกำเนิดหรือที่มาของอายุพุทธศาสนา ห้าพัน ปี ไม่มีผู้ที่มีความดีพอ แม้แต่อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นแรก ที่พวกเขามาดูแลเรา ซึ่งเป็นชั้นต่ำสุดก็ยังเข้าถึงไม่ได้ และมนุษย์ หลังปีพุทธศักราช สามพันสองร้อยห้าสิบ จะบรรลุธรรมชั้นสูงได้อย่างไร พุทธพยากรณ์โลกจะแตก ต้องหลังปีพุทธศักราช ห้าพัน ปี ถึงตอนนั้นก็ไม่ทราบได้ว่า เรานั้นจะไปอยู่ที่ไหนกัน แต่ก็ขออธิษฐาน ว่าถ้าไม่สำเร็จมรรคผลในชาตินี้ ก็ขอให้ได้พบพระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้า การอธิษฐานนั้นอธิษฐานได้ แต่จะสำเร็จตามความประสงค์หรือไม่ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณทำดีมามากพอหรือเปล่า อีกอย่างอย่าไปคิด ว่าพระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเกิดในโลกมนุษย์ใบนี้ ท่านจะมาโลกมนุษย์ใบนี้เพียงเพื่อ จะเผาศพพระมหากัสสปะ ด้วยเตโชกสิณของท่านเท่านั้น หลักฐานชัดว่า พระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่มนุษย์ในโลกใบนี้ เพราะว่าพระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์มีพระวรกายสูง แปดสิบแปด ศอก พระองค์ใหญ่กว้างได้ ยี่สิบห้า ศอก ตั้งแต่พระบาทถึงพระชานุมณฑลมีประมาณ ยี่สิบสอง ศอก ตั้งแต่พระชานุมณฑลขึ้นไปถึงพระนาภีประมาณ ยี่สิบสอง ศอก ตั้งแต่พระนาภีขึ้นไปถึงพระรากขวัญทั้งสองประมาณ ยี่สิบสอง ศอก ตั้งแต่พระรากขวัญขึ้นไปถึงพระเศียรเกล้าที่สุดยอดพระอุณหิต เปลวพระพุทธรัศมีนั้นประมาณ ยี่สิบสอง ศอก เสมอกันทั้งสี่ส่วน พระรากขวัญทั้งสองแต่ละอันนั้นยาวได้ห้าศอก อันว่าพระหัตถ์ทั้งสองซ้ายขวานั้นยาวได้สี่สิบศอก เข้าใจว่าความยาวจากหัวไหล่ถึงปลายนิ้วมือแต่ละข้าง ยาวได้สี่สิบศอก พีระจักร ในระหว่างภายในแห่งพระพาหาทั้งสองซ้ายขวานั้นมีประมาณยี่สิบห้าศอก พระอังคุลีแต่ละอันยาวได้ห้าศอก ฝ่าพระหัตถ์แต่ละข้างกว้างได้ห้าศอก พระศอโดยรอบมีประมาณห้าศอก โดยยาวก็ห้าศอก พระโอษฐ์เบื้องบนเบื้องล่าง กว้างสิบศอกเสมอกันเป็นอันดี พระชิวหาอยู่ภายในพระโอษฐ์ยาวสิบศอก พระนาสิกสูงยาวลงมาได้เจ็ดศอก ดวงพระเนตรทั้งสองโดยกว้างได้เจ็ดศอก แววพระเนตรทั้งสองที่ดำกลม เป็นปริมณฑลอยู่นั้น มีประมาณห้าศอก พระโขนงแต่ละข้างยาวได้ห้าศอก ในระหว่างพระโขนงทั้งสองกว้างได้ห้าศอก พระกันทั้งสองแต่ละข้าง ยาวได้เจ็ดศอก และดวงพระพักตร์นั้นเป็นปริมณฑล กลมดังดวงจันทร์เมื่อวันเพ็ญ มีประมาณกลมได้ยี่สิบห้าศอก